ต่อไปขอเชิญท่านมณเฑียร บุญตันหารือเรื่องสวัสดิการเบี้ยความพิการที่ไม่เท่ากันขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียร บุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมกำลังจะหารือต่อไปนี้ดูเหมือนจะเป็น คล้ายแผ่นเสียงตกร่องนะครับ แต่ก็จำเป็นต้องทำแล้วก็คงต้องทำแล้วทำอีก จนกว่ารัฐบาลจะมีหนทางที่ดีกว่านะครับ สืบเนื่องจากการที่คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ มีมติถึงสองครั้งคือในเดือนธันวาคม ปีที่แล้วและเดือนมีนาคมปีนี้ให้เพิ่มสวัสดิการเบี้ยความพิการจากคนละแปดร้อยบาทต่อเดือนเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แต่ครม.กลับมีมติสวนทาง โดยครั้งแรกเพิ่ม เบี้ยความพิการให้เฉพาะคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และครั้งที่สองก็คือเพิ่มให้ อีก เฉพาะเด็กที่มีอายุไม่ถึงสิบแปดปี รวมแล้วมีคนได้สวัสดิการเบี้ยความพิการเพิ่มจากแปดร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน หนึ่งล้านสองแสนคน ยังเหลือคนพิการ ที่ทิ้งให้อยู่กับความเจ็บช้ำน้ำใจอีกประมาณ แปดแสนคน กระผมได้นำเรื่องนี้ขึ้นหารือก็ดี เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือก็ดีกระทั่งองค์กรภาคประชาสังคมด้านคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรหลักระดับชาติได้มีหนังสือเรียนไปยังรัฐบาลเพื่อให้พิจารณาทบทวนก็ดี ไม่มีผลคืบหน้าเป็นประการใดเลย จนกระทั่งในวันที่สภาแห่งนี้ได้ มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้เรียนถาม ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ซึ่งท่านได้ให้เหตุผล ไม่ตรงกับคำถามนะครับท่านบอกว่า สิ่งที่ท่านคัดค้าน โดยเป็นเหตุให้ครม.มีมติแย้งกับข้อเสนอของกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินั้นเป็นเพราะว่าเป็นการใช้งบประมาณงบกลางของปี หกสาม ซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง เมื่อผมเรียนถามย้ำเข้าไปอีกท่านก็บอกว่ามีความจำเป็นต้องนำเงินไปใช้ในกิจการอื่นจึงไม่สามารถเพิ่มเบี้ยความพิการให้แก่คนอีก แปดแสน คนได้ท่านประธานที่เคารพครับคนอีก แปดแสน คน แม้จะได้รับเบี้ยเพิ่มอีกคนละสองร้อยเพื่อให้เท่ากับพี่น้องคนพิการอีกล้านคนเศษจะใช้เงินอีกเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้าน ซึ่งรัฐบาลไม่อาจหาเหตุผล มาชี้แจงให้พี่น้องคนพิการทราบได้ ท่านประธานที่เคารพครับสวัสดิการเบี้ยความพิการนั้น เป็นสิ่งที่บัญญัติไว้ในกฎหมายเพราะทราบดีว่าการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของคนพิการนั้นมีต้นทุนที่สูงกว่าบุคคลทั่วไป การที่คนพิการได้รับสวัสดิการเบี้ยความพิการไม่เท่ากันนั้นเป็นเรื่องอธิบายได้ยากมากครับท่านประธาน จึงขอวิงวอนหารือผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาล เพื่อให้พิจารณาทบทวนจัดสรรงบประมาณเช่นงบกลางในการเยียวยา รักษาแผลใจให้กับคนพิการอีก แปดแสน คน ก่อนที่แผลใจดังกล่าวจะกลายเป็นความคับข้องใจและคับแค้นใจในที่สุดขอบพระคุณครับ